กดเลยกดเลย
เจ็บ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 
เกิน
โอ้
มึงได้กลิ่นไหม
เรา นั่งอยู่ในฐานเลยนะ
มึงได้กลิ่นไหม มึงได้กลิ่นไหม
เออใครนั่งไม่ฐานนะ
มึงได้กลิ่นไหม
เออนั่งอยู่ในฐานนะ
มึงคิดว่ามึงนั่งอยู่ในฐานแล้วมึงจะหนีจากกูได้เหรอฮะเดี๋ยวเพิ่งนะบอสเดี๋ยวกูต้องโชว์ให้เห็นซะแล้วว่าพวกที่ชอบนั่งชอบในฐานมันต้องเจออะไร
ให้มันปาระเบิดไป
เดี๋ยวกูเปลี่ยนปืนตอนแรกมันบอกว่ามันจะไม่อยู่ในฐานกูก็ไปเอา M1887 ธรรมดามาเว้ยแต่พอมันบอกมันจะอยู่ในฐานมันต้องเจอ
ตกใจหมด
ปั๊บปั๊บกูไม่ใช่แจ็คแฮมเมอร์แต่กูจะใช้สิ่งสิ่งหนึ่งที่มึงก็ร้องไห้อะถ้ากูมึงเห็นนะ
อย่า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 
อุ้ยเฮียยิงไม่ทันไอสัตว์ซอมบี้สเลเยอร์เอ้ยไม่ใช่อะไรวะกูลืมชื่อมันนะเซลรัสกูไม่
เงียบปั๊บนู่น
เค เฮียเมื่อกี้แม่งพลาดเฉย
โอ้ไม่มีสำคัญจริงวะ
เซลเบรัส
โรคจิต
เซลเบรัสเมื่อกี้ไอโกมันฆ่ากูโก
กูไปเก็บเสียงของแป๊บนึง อยู่คนละทีละกูปิดได้
โก ปั๊บฝากเบาโก้หน่อยนะ
ไปแค่นี้
ความตาย
โอ้ยเดี๋ยว เกมยังแหลก
ไปเงยสู้ไม่ได้เหี้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยเราสับไม่สู้มัน
ไป
ลูกซองแมว
ว่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยแม่งเอ้ย
ทีมเรานำอยู่บอสอย่าไปเก่งอย่าไปเก่งอย่าไปเก่ง
ไอ้โก้อย่าแตกเยอะ
ปั๊บ
กูออกเกมเลยไม่ได้
ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บมึงอยู่ไหนมึงฆ่าก
อย่าอูย่าอย่า
มึงฆ่ากูปั๊บมึงฆ่ากูมึงฆ่าอะไรมึงฆ่ากูกูรับไม่ได้
อย่า
ย่าใครกลัวนะกูวางแผนนั่นเลย
มึงฆ่ากูมึงฆ่ากู
ไม่บอก
ไอ้เหี้ย
มึงฆ่ากูมึงฆ่ากูมึงฆ่ากูเมื่อกี้ว่าวิญญาณนี้ไปกูจะฆ่าไม่ได้เหรอ
โอ้เราก็กันนะอ้วนผมได้ โอ้ย
มุมนี้เป็นมุมของกูมุมนี้เป็นมุมของกู
อะไรหมกนี้
เอาเชี่ยหลุด
โก โก
มันไม่เหี่ยวจังเลย
โก โก
เอ้ย
ปาระเบิดทำไม
เรา
เอาโดนลุง
อะไรวะแม่ง กูจะพับจอมาปิดเสียงแม่งหลุดเลย
บอสเล่นมันเพื่อนกูเชื่อเอ้าไอ้เชียมึงฆ่าเพื่อนกูเหรอก็ฆ่าเพื่อนกูเหรอ
เฮ้ยเอ้ยจะได้ได้ เจอแฮมเมอร์เจแฮมเมอร์
บอสเอาเปล่าลองเปล่าแจ็คแฮมเมอร์
เออเพื่อนกูเล่นพกดีกว่ายิงมันยิงมันโอ้ย
มึงจะเอาอุ้ยไอ้เชียสไปร์ได้
อ๋อเกือบตาย
เฮ้ยเวียนมันน้อยเวียนมันน้อย
เดี๋ยวกูไม่ยุ่งกูไม่ยุ่งอ่ะกูให้อ้นกับโก้
เออได้อย่างนี้แหละดี
โอ้เฮ้ยมึงช่วยหน่อยก็ได้กูแม่งไม่อยากโดนโรคจิตยิงหรอก
โก้โก้กูไม่ได้โรคจิตแต่กูวิปฐานกูแค่วิตฐานโก้มึงเข้าใจไหมคำว่าโรคจิตกับวิต
โอ้ย
เฮ้ย
ฐานนะมันต่างกันโก้มันต่างกันมึงเข้าใจไหมโก้มันต่างกันวิโรคจิตกับวิตฐาน
พับจอแม่งหลุดเลยวะ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ย
มันต่างกันอ้าว ปั๊บ มึงไอ้ตูดกูอ่ะ มึงไอ้ตูดกูอ่ะ
โอ้ยเชื่อเลยกูโดน
กูโดน เออ
โอ้ยยา โอ้ โอ้เดี๋ยว
มึงตายแน่ มึงตายแน่
โอ้ยที่นี่หัว
มึงตายแน่ มึงตายแน่มึงตายแน่ไอ้เหี้ยบนนั้นน่ะ
ซองจริงวะเนี่ยปืนกลเนี่ย
ไอ้เหี้ยบนนั้นมึงตายแน่
เอาเหี้ยเนี่ย
ไม่เสียง
อย่า
มึงตายแน่
เลย
เออ
มึงตายแน่ มึงตายแน่
มันเรียกว่าซองเหี้ยโอ้แต่ซองซองซอง
มึงคิด
โอ้ยเดี๋ยวโอ้ย
ซอง ซอง ซองคน
โอ้ยจ้า
กูพูดจริงๆระยะนี้ใครก็ได
ปกติ
ส่วนกู้ไม่ให้มันรังแกใช่ไหม
ปั๊บกูได้กลิ่นมึงกูได้กลิ่นมึง
จ้า
กูได้กลิ่นมึงปั๊บกูได้กลิ่นมึง เข้าใจไหมกูได้กลิ่นมึง
เจ็ดแท็กแฮมเมอร์
กูได้กลิ่นมึงปั๊บเข้าใจกูไหมเข้าใจกูไหมกูได้กลิ่นมึง
กูถ้ากูเบาเสียงมากๆกูไม่ติดหัว
เนี่ย
โอ้ย
ปั๊บมึงฆ่ากูใช่อย่างนั้นเลยเบบี้
จ้า
ทำอย่างนั้นแหละ
ซองที่ขาเนี่ย
มึงทำอย่างนั้นแหละปั๊บมึงทำอย่างนั้นแหละ
เหี้ยนี่ เหี้ยนี่เหี้ยนี่เฮ้ย เอามัน
เหี้ยอะไรวะเนี่ย แม่งเปิดแต่สอนยัดใส่แม่ง
โอ้ยปาระเบิดกะจะโดนเราด้วยอ่ะ ทำไมไม่โดนหรอมันไม่โดนหรอ ได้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 ไอ้สองตัวนี้ได้ได้ได้
อุ้ย อุ้ย
ทีมฉันมันเก่ง
แค่ปรับเราสู้ไง
บ้าแล้วบ้าแล้ว
มีแท็กติกไหม โอ้ยยะ
Super charge มาแล้ว super charge มาแล้ว super charge มาแล้วมันอยู่ไหนบอสมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน super charge มาแล้ว
ข้างบนมันตกลงแล้ว
ตกใจ
เหี้ยอะไร เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยเหี้ย เหี้ยนี่เหี้ยนี่ เหี้ยนี่ปืนกูทำไม่ได้
ปั๊บปั๊บปั๊บกูมีอะไรจะบอกกูมีอะไรจะบอก กูมีอะไรจะบอกปั๊บ
กูอยากได้ปืนไง
อะไรอ่ะ
กูจะคออ่ะ
โอ้กูก็เจ็บแทน
ปั๊บเป็นมุมนั้นหรอมึงคิดว่าระเบิดแค่นั้นทำอะไรกูได้หรอปั๊บแล้วคิดว่าการที่จะมาเหลากู
ไอ้เหี้ย
ได้
แบบเนี้ยมันทำอะไรได้จริงเหรอ โก้มึงลูกสองยังไง
เออ
บ้าเลย
อะไรจิต
ไอ้สัส
โก้โก้โก้
อะไรจิต
โอ้ยปืน
โก้เดี๋ยวกูไปช่วยมึงบอส บอสไอ้เหี้ยโก้มึงเกินไปแล้ว อ้าวโก้การตุยบังเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะ หนีทำไมอ่ะโก้หนีทำไมอ่ะ
เป็นแท็กติกวันเป็นแท็กติก โอ้ยเดี๋ยว
ไปเหรอ
เสียงเครื่องบนโต๊ะกูมา 6,000 รอบ
กูขอแบ่งซอง ไม่หน่อย กลัวเรื่องกลัวเราไม่ไหว เราไม่ไหว
โกมึงทำกูหนึ่งครั้งกูจะทำมึง10
โอ้
ครั้งโก
หนาทีม
กูกำลังไปโกรอกูแป๊บหนึ่งรอกูแป๊บหนึ่งกูไม่มาถึง4 ทุ่มวันนี้กูจะเอาให้สุดกูจะเอาให้สุดกูบอกเลยกูจะเอาให้สุดโกก็จะเอาให้สุดมึงปาเบิดดักกูเลยเหรอ อ้าวเอาไอ้หวังไอ้หวังมีเหลืองไอ้หวังมีเหลืองเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนกูขอไอ้นี่ก่อนกูขอไอ้นี่ก่อนกูขอไอ้นี่ก่อนโก้มึงไว้ก่อนนะเอาไว้ก่อนนะโก้
กูปวดใจเห็นเพื่อนเป็นอย่างนี้แล้วกูเศร้า
โลกอยู่ไปแล้วแค่กูกลัวที่ไหน
อุ้ยแม่งตัวกระพริบไอ้สัส
มึงดูก่อนนี่ ก่อนแต่นี้อยู่กับมัน
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวปืนอะไรเนี่ย
เฮ้ยเอ้ยอย่า
อ้าวมึงทำทีมกูเหรอมึงทำทีมกูเหรอฮะ
เขาปืนมีแต่ปืนที่โกงเนี่ย
ฮะมึงทำทีมกูเหรอ
เดี๋ยวยังไง
มึงทำทีมกูเหรอ
มันอยู่ไหนวะไอ้ปั๊มอยู่ไหนวะ
มันวิ่งหนีมันวิ่งหนีมันตัวกระพริบมันตัวกระพริบมันตัวกระพริบ
โอ้ยเนี่ยกูปวดใจอ่ะความกูไม่ไหวแล้วกูปวดใจอ่ะ
เฮ้ยปั๊บกูได้กินมึงอยู่แก้วนี้นะ
ปวดใจกับคนไม่พอกูต้องปวดใจกับลูกซอง
ปั๊บวิ่งหนีเหรอปั๊บกูรู้นะ
ให้มัน
อย่าอย่าอย่า
มันอยู่นี่บอสมันอยู่นี่ตามกูมากูรู้ปั๊บ วิ่งหนีแบบนั้นนะกูเคยทำมา
เออ
ให้มันได้
แล้วอ้าวสเปซ
อยู่ไหนวะ อยู่ทำเสียงหนู
เฮ้ยมึงไม่เคยเสียงฟังมึงไม่เคยได้ยินเสียงรถ supercharge เหรออ้าวปั๊บ
ไม่ใช่ นี่มันเสียงหนูชัดเลย
มันคือเสียงของเครื่องโรตารี่ตอนโดนเทโบมึงเข้าใจไหมกูตอนนี้เทโบกูติดแล้วมันอยู่ในฐานบอสมันอยู่ในฐาน
โอ้ยจะ
เฮ้ยมันมาแล้ว
หยุดทำเสียงหนูเถอะเพื่อน
ปล่อยก่อนมันกระพริบอยู่มันกระพริบอยู่
โอ้ยแกหูกู
ไอ้ย กินศพ
อ๋อดีแล้วกูเบาเสียงมันไว้ใช่ไหม
กินศพ กินศพ
เป็นว่า
ไม่
อู้ปาระเบิดขึ้นมาด้วยอุ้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 ยพลาดแล้วน้องสาวพลาดแล้วโอ้
เออ
อู้พลาดแล้วน้องสาวพลาดแล้ว
ยะ เออ
โก้มาเจอกันหน่อยไหมเดี๋ยวไปหานะจ๊ะ
ใช่ กู
เบเบ้
หนีไรแค่
เดี๋ยวไปหานะจ๊ะเบเบ้เดี๋ยวไปหานะจ๊ะเบเบ้เดี๋ยวไปหานะ
กูหนี
มา
จ๊ะเบเบ้เดี๋ยวไปหานะจ๊ะเบเบ้
เออมึงจะยิงโดนได้ไงวะ
Go
ไม่เก็บนะ
go ของรักของหวงของข้า go ของรักของหวงของข้ามันต้องเป็นของกูบอสไอ้เหี้ยโกมันต้องเป็นของกูมันต้องเป็นของกู เอาไอ้เหี้ยคุณตกเตะออกทัวร์ครับการเชื่อมต่อปิดเกมเอาเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย มันคิดว่ากูโปไอ้สัสโปพ่อไอ้เหี้ยกูอัดคลิปอยู่โปพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ย
กูเหนื่อยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูเก็บคิวในห้องเยอะจนกูโดนเตะไอ้สัส
มึงเป็นบ้าไงเพื่อนเนี่ยมึงเป็นี้บ้าแล้ว
ไอ้เห ยเกินเกิน